หลายคนเจอผ้าที่เป็นตะเข็บคู่แบบนี้จะตีคู่ตั้งแต่ข้างลำตัวไปจนถึงแขนเสื้อเลยค่ะ เขาก็จะคู่ไปแบบนี้ หลายคนจะงงว่า เอ๊ะ แล้วเราจะต้องตั้งกลีบแขนเสื้อเนี่ยที่ตำแหน่งไหนกันแน่ ก็คงจะงงใช่ไหมเดี๋ยววันนี้มินมาแชร์วิธีการที่มินเนี่ยใช้การรีดแขนเสื้อตะเข็บคู่ใช้ได้ทั้งแขนสั้นแล้วก็แขนยาวเลยค่ะ ให้เราใช้วิธีการพับตะเข็บคู่ขึ้นมาไว้ที่ด้านหลังของแขนเสื้อนั่นเองค่ะ จับแบบนี้เลยนะ แล้วก็จัดระเบียบเสื้อให้เรียบร้อย เอาชนิดที่แบบเรียบพร้อมรีดเลยนะคะ แล้วก็ฉีดเป็นสเปรย์อัดกลีบลงไปค่ะ ที่มินใช้สเปรย์อัดกลีบเพราะว่าเสื้อตัวนี้ค่อนข้างที่จะหนา แล้วก็เริ่มรีดตั้งแต่ท้องแขนแล้วก็ช่วงรอยต่อระหว่างแขนเสื้อและตัวเสื้อนั่นเองค่ะ ค่อยๆรีดดันขึ้นมาแบบนี้ ให้เรียบร้อยเลยค่ะ ทำให้ครบแขนทั้งสองด้านทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนั่นเอง เมื่อเรารู้ว่าอ๋อตำแหน่งของตะเข็บเนี่ยควรจะอยู่ข้างหลังทีนี้การรีดครั้งต่อๆไปเราจะไม่สับสน และก็ที่สำคัญเลยกลีบของแขนเสื้อก็จะไม่ซ้อนกันเนื่องจากการทำงานที่ไม่เหมือนกันสักรอบนึงเลยค่ะ ทีนี้ก็จะรู้สเต็ปการจับผ้าแล้วนะ เห็นไหมพอเราพลิกขึ้นมาด้านหน้าแล้วปุ๊บก็จะกลายเป็นว่าเราก็เริ่มรีดง่ายแล้ว เพราะว่าเราจับทิวไว้แล้วที่แขนเสื้อด้านหลังนั่นเองค่ะ แค่นี้เองค่ะสำหรับการรีดแขนเสื้อที่เป็นตะเข็บคู่ใช้ได้ทั้งเสื้อแขนสั้นแล้วก็เสื้อแขนยาวค่ะ ใช้ได้ทั้งหมดเลย รีดง่ายไหมคะทีนี้เริ่มรู้แล้วนะต่อไปนี้เสื้อผ้าของเราก็จะไม่ต้องมาขึ้นกลีบซ้อน1กลีบ2กลีบหรือว่า3กลีบเลยค่ะเดี๋ยวมินให้เห็นชัดๆนะคะ เอาภาพชัดๆไปเนาะจะได้เห็นกันค่ะ นี่เป็นไง คมพอไหมคะสำหรับผ้าแบบนี้แล้วการรีดครั้งต่อๆไปให้จับผ้าแบบนี้กลีบไม่ซ้อนแน่นอนค่ะ เห็นไหมตะเข็บคู่อยู่ด้านหลังจำไว้เลยนะคะ ตะเข็บคู่อยู่ด้านหลังแล้วก็อย่าลืมรีดด้วยค่ะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ การรีดเสื้อแขนสั้นหรือว่าแขนยาวตะเข็บคู่นั่นเองค่ะ ลองไปฝึกกันดูนะคะ